สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ อาการซ่อมเครื่องกดน้ำหวานรุ่นสี่โถนะครับ ยี่ห้อ Crathco นะครับ นี่คือกำลังซ่อมนะครับทำเพจตัวนี้นะครับ ความเย็นพวกนี้มันไม่มีความเย็นนะครับ มีน้ำแข็งเกาะนิดนิดนิดนะครับ เราต้องการให้น้ำแข็งเกาะในเบ้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเกิดความเย็นนะครับ เราถึงรื้อเพจตัวนี้ออกไปทำใหม่นะครับ รื้อเพจออกแล้วก็เชื่อมทองแดงใหม่นะครับ แล้วก็เทโฟมใหม่ แล้วก็เข้าระบบอะไรทุกอย่างใหม่หมดนะครับ นี่คือ อาการซ่อมงานนะครับ สำหรับเพจที่มันไม่เย็นนะครับ หรือเพจหลุดนะครับ ความเย็นไม่ได้นะครับ เนี่ยเราจะมาทำอย่างนี้ใหม่นะครับ ทำระบบใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คืออให้เห็นภาพ จริงๆชัดเจนนะครับ การทำงานของ เครื่องกดน้ำหวานนะครับ นี่เลย ตอนนี้ไล่ระบบอยู่นะครับ ดูดความชื้นดูดอะไรออกหมดอยู่นะครับกำลังทำนะครับ เป็นรุ่นสี่โถนะครับแล้วเราก็ประกอบขึ้นมาใหม่นะครับทำขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือลักษณะการ ซ่อมงานนะครับ เครื่อง ไม่เย็นนะครับทำ ระบบเพจความเย็นใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ ร่องรอยการเทโฟมใหม่นะครับ นี่เลยเพราะว่า เราต้องเทโฟมใหม่อยู่แล้วนะครับหรือออกมาเชื่อมใหม่นะครับขัดแล้วก็ทำใหม่นะครับมันต้องเชื่อม เพจใหม่แล้วก็เทโฟมใหม่อยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ลักษณะการทำงานของมันนะครับการซ่อมงานนะครับ นี่มันต้องมาที่ศูนย์นี้นะครับ ไอตัวนี้นะครับ ไล่ระบบ ไล่ความชื้นออกนะครับ จะไม่มีนะครับเราถึงจะทำระบบเติมน้ำยาทำให้เกิดความเย็นใหม่ได้นะครับ นี่เลยนะครับผม เรา รับซ่อมทั่ว อาณาจักรนะครับ ทั่วประเทศมีทั้งอารมณ์อะไรนะครับ ไว้บริการท่านนะครับท่านใด มีปัญหาก็ปรึกษาเราได้นะครับ ทั้งอะไร แล้วก็การซ่อมงานนะครับ เราบริการนะครับท่าน ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Moncoolmart ดอท คอม นะครับก็ลองเข้ามาดูได้นะครับลองเข้ามาปรึกษาได้นะครับสอบถามได้นะครับ ยินดีบริการนะครับผมสวัสดีครับ นี่เลยสวยงามนะครับ ครับ โอเค